คุณเคยมีความรู้สึกไหมครับว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คุณอยากบอกอะไรบางอย่างกับตัวเองในวัยเด็ก วัยรุ่น หรือแม้แต่วัยทำงานตอนเริ่มต้น ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน หลายครั้งที่ผมมองย้อนกลับไปแล้วถามตัวเองว่า ถ้าตอนนั้นผมรู้ในสิ่งที่ผมรู้ตอนนี้ ชีวิตผมจะเดินได้เร็วขึ้นกว่านี้ไหม จะต้องไม่เจ็บตัวมากขนาดนั้นไหม แต่โลกนี้มันไม่มีปุ่มย้อนเวลา สิ่งที่เราทำได้คือ เรียนรู้จากอดีต และส่งต่อบทเรียนให้กับคนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับเรา และนี่คือเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อเล่าให้คุณฟังถึง ยี่สิบเอ็ด บทเรียนชีวิต ที่ผมได้เรียนรู้จากทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว ความเจ็บปวด และความสุขที่ผ่านเข้ามา ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเชื่อทุกอย่าง แต่ผมอยากให้คุณลองฟัง ลองเลือกบางข้อ แล้วเอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณเอง เพราะบางทีแค่หนึ่งบทเรียน อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณได้เลย บทเรียนชีวิตทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่ง ความรับผิดชอบคือก้าวแรกของการเติบโต ไม่มีใครในโลกนี้มาช่วยชีวิตคุณได้ตลอดไปครับ คุณอาจมีครอบครัว มีเพื่อน มีคนรักที่พร้อมสนับสนุน แต่สุดท้ายแล้ว ชีวิตคุณคือความรับผิดชอบของคุณเอง ผมเองก็เคยโทษคนอื่นเวลาเจอปัญหา โทษครอบครัว โทษสังคม โทษโชคชะตา แต่ยิ่งโทษ ชีวิตผมก็ไม่เคยขยับไปข้างหน้าเลย จนวันหนึ่งผมตัดสินใจว่า ต่อไปนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะรับผิดชอบมันร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ง่ายหรอกครับ แต่ตั้งแต่วันนั้น ผมกลายเป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น สอง เวลาเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุด คุณสามารถหาเงินใหม่ได้ แต่คุณไม่มีทางหาเวลาใหม่ได้ ผมเคยเสียเวลาไปหลายปี อยู่กับสิ่งที่ไม่สำคัญเลย ทั้งความสัมพันธ์ที่ผิด งานที่ไม่ได้รัก และการเลื่อนมือถือจนดึกทุกวัน จนวันหนึ่งผมตระหนักว่าเวลาแพงกว่าเงิน ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องเริ่มใช้เวลาอย่างมีคุณค่า สาม วินัยสำคัญกว่าความฝัน หลายคนมีความฝัน แต่มีน้อยคนที่ไปถึง เพราะความฝันไม่ได้พาเราไปไหนแล้วครับ วินัยต่างหากที่พาเราไปถึงมัน ผมเคยฝันอยากทำธุรกิจ แต่ไม่เคยลงมือทำต่อเนื่อง สุดท้ายก็ล้มเหลว แต่เมื่อผมเริ่มสร้างวินัยเล็กๆ เช่น ตื่นเช้า อ่านหนังสือ เขียนเป้าหมายทุกวัน ความฝันก็ค่อยๆเป็นกลายเป็นจริง สี่ สุขภาพคือรากฐานของทุกสิ่ง คุณอาจมีเงิน มีความฝัน มีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าสุขภาพคุณพัง ทุกอย่างก็จบ ผมเคยป่วยเพราะทำงานหนักจนละเลยปลากาย แล้ววันนั้นผมเข้าใจเลยว่าสุขภาพไม่ใช่สิ่งที่ดูแลทีหลัง แต่มันคือทุนที่คุณต้องรักษาไว้ตลอดเวลา ห้า เงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย ถ้าคุณใช้เงินผิด คุณจะกลายเป็นทาสของมัน ผมเคยทำงานหาเงินเยอะ แต่ใช้จนหมด ไม่มีเก็บ ไม่ลงทุน ชีวิตวนลูป หาเงิน ทำหมด หาใหม่ จนเหนื่อย จนผมเรียนรู้ว่าเงินต้องเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย ถ้าคุณจัดการมันถูก มันจะทำงานแทนคุณ หก ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ดีที่สุด ผมเคยกลัวความล้มเหลวจนไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ แต่ทุกครั้งที่ผมล้ม ผมก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่เสมอ ความล้มเหลวทำให้ผมรู้จักวางแผน รู้จักอดทน และรู้ว่าตัวเองแข็งแรงกว่าที่คิด เจ็ด เลือกคนรอบตัวให้ถูก คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณใช้เวลามากที่สุดด้วยจริง ๆ ครับ ผมเคยอยู่กับเพื่อนที่ไม่เอาไหน และผมก็ไม่เอาไหนตามไปด้วย แต่พอผมเริ่มอยู่กับคนที่คิดบวก มีเป้าหมาย ชีวิตผมก็เปลี่ยน แปด ความคิดสร้างชีวิต สิ่งที่คุณคิดซ้ำๆทุกวัน จะกลายเป็นชีวิตคุณในที่สุด ผมเคยคิดแต่เรื่องลบ และชีวิตผมก็เต็มไปด้วยเรื่องลบ แต่พอผมฝึกคิดบวก โฟกัสที่โอกาส แทนที่จะโฟกัสที่ปัญหา ชีวิตผมก็ค่อยๆดีขึ้น เก้า พลังใจสำคัญกว่าพลังงาน บางครั้งร่างกายเราอาจจะเหนื่อย แต่ถ้าใจเรายังสู้ เราก็ไปต่อได้ ในทางกลับกัน ถ้าใจเราพัง ต่อให้ร่างกายยังแข็งแรง เราก็หมดไฟ ผมเลยฝึกเติมพลังใจตลอด เช่นอ่านหนังสือดีๆ ฟังเพลง หรืออยู่กับคนที่ให้กำลังใจ สิบ การเรียนรู้ไม่มีวันจบ ผมเคยคิดว่าเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วพอ แต่โลกเปลี่ยนเร็วมากครับ ทักษะที่ผมคิดว่าจะใช้ได้ตลอด กลายเป็นล้าสมัยภายในกี่ปี จนผมเข้าใจว่าคนที่หยุดเรียนรู้ คือคนที่หยุดเติบโต สิบเอ็ด ความกตัญญูเปลี่ยนทุกอย่าง ผมเคยบ่นทุกวันว่าชีวิตไม่พอ ไม่ดีพอ จนผมลองเขียนสิ่งที่ผมขอบคุณวันละสามอย่าง มันเปลี่ยนวิธีคิดผมเลย ผมเริ่มเห็นสิ่งดีๆรอบตัว และมันทำให้ผมมีพลังใจสู้ต่อ สิบสอง การให้นำไปสู่การได้รับ ทุกครั้งที่ผมให้ ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความรู้ หรือความช่วยเหลือ สุดท้ายมันกลับมาหาผมเสมอ บางครั้งไม่ใช่ทันที แต่ในระยะยาว การให้สร้างเครือข่าย ความสัมพันธ์ และความสุขในใจ สิบสาม ทำสิ่งสำคัญก่อนเสมอ ผมเคยยุ่งทั้งวัน แต่ไม่เคยทำเรื่องสำคัญเลย จนผมเรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญมักจะเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงที่สุด กฎคือ เริ่มทำสิ่งสำคัญก่อนเสมอ สิบสี่ ความสัมพันธ์มีค่ามากกว่าเงิน ผมเคยคิดว่าความสำเร็จคือการมีเงินเยอะๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมเข้าใจว่าความสุขจริงๆ มาจากความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว เพื่อนและคนรัก สิบห้า อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ผมเคยทำผิดพลาดใหม่ใหญ่ แล้วคิดว่าชีวิตจบแล้ว แต่ผมก็เริ่มต้นใหม่ และนั่นทำให้ผมเข้าใจว่า ทุกวันคือโอกาสใหม่ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนเส้นทางถ้ามันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น สิบหก ความสม่ำเสมอชนะพรสวรรค์ ผมไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่ผมทำต่อเนื่อง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมก้าวไปได้ไกลกว่าหลายคน ที่เก่งแต่ไม่ทำสม่ำเสมอ สิบเจ็ด ความเงียบคือพลัง บางครั้งคำตอบไม่ได้อยู่ในเสียงดัง แต่มันอยู่ในความเงียบ ผมได้ไอเดียที่ดีที่สุดตอนนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง สิบแปด การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากข้างใน ผมเคยพยายามเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่ไม่เคยสำเร็จ จนผมเริ่มเปลี่ยนตัวเอง และนั่นทำให้ทุกอย่างรอบตัวผมค่อยๆ เปลี่ยนตาม สิบเก้า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่ระหว่างทาง ผมเคยคิดว่า ผมจะมีความสุขก็ต่อเมื่อผมถึงเป้าหมาย แต่เมื่อถึงจริง ๆ มันก็แค่ชั่วคราว ผมเลยเรียนรู้ว่า ความสุขอยู่ที่ระหว่างการเดินทาง อยู่กับสิ่งเล็กๆ ในแต่ละวัน ยี่สิบ ความเรียบง่ายคือความลึกซึ้ง ผมเคยคิดว่าชีวิตที่ดีต้องซับซ้อน ต้องหรูหรา แต่จริงๆ แล้ว ความสุขมักซ่อนอยู่ในสิ่งง่ายๆ เช่นการนั่งคุยกับคนที่รัก หรือการได้พักผ่อนอย่างสงบ ยี่สิบเอ็ด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเสมอ เพราะวันนี้คือสิ่งเดียวที่เรามีอยู่จริงๆ ถ้าคุณทำวันนี้เต็มที่ พรุ่งนี้ก็จะดีขึ้นเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมา แล้วภูมิใจในทุกวันที่คุณไม่ยอมแพ้ สรุป นี่คือ ยี่สิบเอ็ด บทเรียนชีวิตที่ผมได้เรียนรู้และอยากส่งต่อให้คุณครับ หนึ่ง ความรับผิดชอบคือก้าวแรกของการเติบโต สอง เวลาเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุด สาม วินัยสำคัญกว่าความฝัน สี่ สุขภาพคือรากฐานของทุกสิ่ง ห้า เงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย หก ความล้มเหลวคือครู เจ็ด เลือกคนรอบตัวให้ถูก แปด ความคิดสร้างชีวิต เก้า พลังใจสำคัญกว่าพลังงาน สิบ การเรียนรู้ไม่มีวันจบ สิบเอ็ด ความกตัญญูเปลี่ยนทุกอย่าง สิบสอง การให้นำไปสู่การได้รับ สิบสาม ทำสิ่งสำคัญก่อนเสมอ สิบสี่ ความสัมพันธ์มีค่ามากกว่าเงิน สิบห้า อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ สิบหก ความสม่ำเสมอชนะพรสวรรค์ สิบเจ็ด ความเงียบคือพลัง สิบแปด การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากข้างใน สิบเก้า ความสุขอยู่ที่ระหว่างทาง ยี่สิบ ความเรียบง่ายคือความลึกซึ้ง ยี่สิบเอ็ด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเสมอ ผมอยากให้คุณลองเลือก หนึ่งถึงสอง บทเรียน ที่คุณรู้สึกว่าใช่ที่สุด แล้วเริ่มลงมือทำเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง LifeWillChange สามร้อยหกสิบห้า เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ เติบโต และเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน วันต่อวัน ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน และผมอยากรู้ว่าจาก ยี่สิบเอ็ด บทเรียนนี้ ข้อไหนที่โดนใจคุณที่สุด คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเหมือนกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ